ท่านผู้ชมครับวันนี้แถวหน้าห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งย่านบางปะกอกนะครับคุณรุ่งทิวาซึ่งเป็นแม่ค้าขายลอตเตอรี่นั่งรถแบบรถซูบารุนะฮะเพื่อที่จะมาลงแถวหน้าห้างปรากฏว่าพอถึงจุดนี้มีผู้ชายคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์มาประกบที่ข้างรถคันนี้แล้วก็กระชากสร้อยแต่ปรากฏว่าจังหวะนั้นเนี่ย คนขับรถเห็นนะแล้วผิดสังเกตแล้วว่าทำไมรถมอเตอร์ไซค์คันนี้ถึงขับมาชิดก็เลยรีบเบี่ยงรถเพื่อไปกระแทกกับมอเตอร์ไซค์คนร้ายพยายามที่จะหนีแต่สุดท้ายแล้วก็ไม่รอดนะฮะถูกพลเมืองดีช่วยกันจับเอาไว้ได้นายทรงชัยจุนเกษรอายุห้าสิบเอ็ดนะครับหนีไม่รอดฮะ พลเมืองดีช่วยกันจับเอาไว้ได้นะครับ นี่นะฮะ นี่คือสร้อยที่ขาดนะครับบางส่วนก็ตกเข้าไปในเสื้อของคุณรุ่งทิวาแม่ค้าคนนี้นะฮะเดี๋ยวลองฟังเสียงของคุณรุ่งทิวาดูนะครับ
ก็หนูนั่งรถมาไงหนูก็ไม่รู้ว่าตีคู่มาแต่ทีแรกอะกระชากอยู่ใช่ไหมมันติดพอไม่ติดเสร็จมันก็กระชากรอบสองรอบสองเสร็จหนูก็รู้ละเพราะหนูก็หล่นลงไปหนูก็จับ จับอยู่หนูก็นึกไปหนูก็บอกพี่ช่วยด้วยมันกระชากสร้อยหนู พี่คนขับเขาก็หักเฉียวเขาอ่ะพอเฉียวเขาเสร็จก็ชนมันล้มล้มเสร็จพี่เขาก็วิ่งเข้ามาจับมันจับไม่ทันวิ่งมาฝั่งอันเนี้ย ก็เลยตะโกนให้พี่ฝั่งเนี้ยช่วยจับ
นั่งอยู่ในซูบูรุเขานั่งท่านี้แล้วมันขี่มาข้างหลัง แล้วเขาใส่ใช่เขาใส่เสื้อคอกว้างด้วยนะมันก็เห็นเนี่ยมันก็เห็นสร้อยปุ๊บมันก็มาตีคู่แล้วมันก็ ดึงดึงทีแรกมันดึงไม่ได้พอที่สองมันเกาะรถไปเลยเกาะรถแล้วมันก็ดึงดึงอันนี้มันเขาตกใจเขารู้ตัวแล้วเขาจับจับ พอเขา
ประวัติของคนร้ายนะครับทรงชัยเคยก่อเหตุลักทรัพย์ในพื้นที่สน.ธรรมศาลาแล้วก็สน.แสมดำมาแล้วนะครับมีหมายจับของศาลอาญาตลิ่งชันในข้อหาเดียวกันอีกด้วยนะฮะเจ้าตัวก็อ้างว่าจะเอาเงินไปใช้หนี้แม้แต่ทำมาแล้วหลายครั้งหลายหนนะฮะ
ค่ะ